Glasting Melting Balm นะคะ Oh my god สวยมาก ลุคแกมอะดูละลายแล้วก็ทำลายล้างมากๆคือ อยากให้ลองทำเทคนิคนี้เพราะว่ามันเลิศมากทุกคน Water Cushion นั่นเองนะคะ คือแกมอะไม่ได้เติมสกินแคร์อะไรใดๆเลยอะสวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพร้อมกับ background ใหม่แบบนี้ตื่นเต้นมากๆ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ลายใหม่จาก Romand นะคะ ชื่อว่า V Easy Line นะคะ ย่อมาจาก Vegan บวก Easy ทำผลิตภัณฑ์ Vegan ให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์จากลายนี้ของเขาเนี่ยจะทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาติไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวนะคะ ซึ่งสิ่งที่แกมได้มานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวทุกคน นี่เลย สอง ตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ glasting meting balm นะคะ เป็นคล้ายๆลิปมันบวกลิปบาล์มนะคะ แค่เห็นชื่อนะ แกมก็คือวิ่งหนีแล้ว เพราะว่าปกติเป็นคนที่ทาลิปแบบนี้ไม่สวยเลย แต่บอกเลยนะว่าลายเนี่ยแม่สุดๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาแชร์เทคนิคทาลิปบาล์มรุ่นนี้ยังไงให้สวยด้วย แล้วบอกเลยว่า โอ้โห มัน มันได้ใจมันจึ้งมากทุกคน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือ Bare Water Cushion นั่นเองนะคะ อะไรที่มีความเป็นน้ำๆอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าคนผิวมันอย่างแกมน่าจะใช้ไม่รอดหรือเปล่า วันนี้นะคะ แกมก็จะมารีวิวตัวคุชชั่นนะคะ แล้วก็จะมารีวิวตัว Melting Balm ของเขาพร้อม swatch ทั้ง เจ็ด เฉดสีที่แกมได้มาให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วย แรกนะคะมาเริ่มที่ Romand Bare Water Cushion กันก่อน อันนี้ที่แกมได้มานะคะ จะเป็นไซส์มินิแบบนี้เลยมีความน่ารักมากๆ แกมได้มา สอง เฉดสีเบอร์ ศูนย์สาม แล้วก็เบอร์ ศูนย์สี่ นะคะเดี๋ยวแกมขึ้นสวอชให้ทุกคนเบอร์ ศูนย์สี่ จริงๆแล้วนะ ตรงกับสีผิวแกมเลย ก็เดี๋ยวแกมจะทิ้งเฉดสีรองพื้นจากแบรนด์อื่นๆไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อนๆก็เปิดดูได้นะคะ เบอร์ ศูนย์สาม จะเป็นสี Neutral ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะมีความโทนกลางๆ แล้วก็สว่างกว่าเบอร์ ศูนย์สี่ เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เฉดได้เลย ด้วยความที่ว่าแกมเปิดเบอร์ ศูนย์สาม ใช้มาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแกมก็เลยใช้เบอร์ ศูนย์สาม เนี่ยลงทั้งใบหน้าเลย รวมถึงลงตรงคอแกมด้วย แล้วก็ดูเป็นเนื้อแกมดูเป็นผิวแกมจริงๆอ่ะไม่มีอาการแบบเป็นคราบๆหรือว่าไหลเลยถึงแม้ว่าแกมจะเหงื่อออก ผิวแกมดูผ่องมากๆนะคะ แล้วก็เวลาเหงื่อออกนะคะ น้องเขาสีไม่ drop ไม่หมองสีสวยมากๆนะคะ พูดเรื่องเฉดสีไปแล้วนะคะ มาพูดถึงเรื่องเนื้อเขาบ้างนะคะ บอกเลยว่าเนื้อตัวเนี้ยทำให้แกมว้าวมาก เพราะว่าคือแกมเป็นคนที่มีผิวมันมากๆ แต่ว่าก็มีผิวขาดน้ำแล้วพออายุจะสามสิบอะผิวยิ่งมีอาการขาดน้ำง่ายมากๆนะคะ พอลงตัวเนี้ยแล้วอะเขาทำให้ผิวแกมดูฉ่ำแล้วก็ ดูมีความชุ่มชื้น ผิวเป็นงานกระจกเล่นแสงมีน้ำแบบจุกๆ สวยมาก แล้วก็ตั้งแต่เช้านะคะ คือแกมอะไม่ได้เติมสกินแคร์อะไรใด ๆ เลยอะก็คือลงตัวเนี้ยเดี่ยวๆ แกมก็มีความรู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวแกมเหมือนที่แบรนด์เขาได้บอกมาจริง ๆ นะคะความปกปิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ light เกือบเกือบ medium แต่ก็ไม่ถึง medium ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีรอยดำใต้ตาเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยถ้าเพื่อนๆอยากได้การปกปิดแบบมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าลงคุชชั่นไปประมาณครั้งสองครั้งนะคะ เขาก็ทำให้แบบรอยใต้ตาหรือว่าสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยดูเนียนขึ้นดูสวยขึ้น ดูผ่อง แล้วก็ช่วยกลบรอยดำรอยแดงได้เบาๆอ่ะทุกคนอันนี้รอยสิวของแกมนะ เออ ผิวสวยมากเนี่ยดูงานผิว จริงๆแล้วคุชชั่นตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งแล้วก็ต้องการความชุ่มชื้นนะคะ แกมใช้ประมาณชั่วโมงที่ห้าเนี่ยอากาศไม่ร้อนเนี่ยคือเริ่มมีเออคุชชั่นแบบเริ่มไหลๆมาตรงรูขุมขนของแกมนะคะ แต่ว่าแกมก็ใช้มือถูๆออกนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆทำได้อย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นคนที่มีผิวมันอยากได้อะไรที่เติมความชุ่มชื้นแบบนี้เนี่ย ก็คือให้ลงแป้งพับที่ช่วยคุมมัน แป้งพับผสมรองพื้นก็ได้นะคะ จะทำให้คุชชั่นเนี่ยเกาะผิวเราได้ดีขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าจะใช้แป้งฝุ่นเซตเบาๆช่วยคุมมันก็ได้เหมือนกันนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้คุมมันได้ดีมากนัก หรือว่าความติดทนไม่ได้ดีมากนัก แต่ชอบความฉ่ำของเขามาก เป็นคุชชั่นที่ให้ความฉ่ำเล่นแสงผิวดูสุขภาพดี เติมน้ำให้ผิวได้แบบดีงามมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่แกมต้องการช่วงนี้ ทีนี้มาพูดถึงตัวพระเอกของวันนี้ น้องเขานะคะชื่อว่า glasting meting balm นะคะ ลิปบาล์มที่ให้ริมฝีปากเงาวาว เคลือบแล้วก็ล็อกริมฝีปากฉ่ำวาวตลอดทั้งวัน ไม่เหนอะปากแล้วก็ให้สีชัดตั้งแต่รอบแรกที่ทานะคะ ปกติแล้วอะแกมเป็นคนที่ไม่ทาลิปบาล์มเพราะไม่ชอบลิปบาล์มคือถ้าทาลิปบาล์มก็จะทาลิปบาล์มที่ไม่มีสีหรือเป็นลิปมันไปเลยนะคะ แต่ว่าลิปรุ่นนี้นะแกมทำเทคนิคนี้แล้วนะ สวยมาก เยอะมาก ใครที่ได้ลิปตัวนี้ไปหรือซื้อลิปรุ่นนี้ อยากให้ลองทำเทคนิคนี้ เพราะว่ามันเลิศมากทุกคน อย่างแรกนะคะ เพื่อนๆใช้รองพื้นคุชชั่นหรือว่าคอนซีลเลอร์ที่เพื่อนๆมีนะคะ กลบสีริมฝีปากก่อน แกมจะใช้เบอร์ ศูนย์สาม นะคะ กลบริมฝีปากของแกมเบาๆ เพื่อนๆเนี่ยลองหาในกรุของเพื่อนๆเลยนะคะ ที่เขียนคิ้วเป็นสีน้ำตาลแบบเนื้อ creamy นิดนึงนะคะ หรือว่า bronzer ก็ได้ หรือ contour ก็ได้ หรืออายไลเนอร์ที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ เขียนขอบปาก เขียนให้เกินมาหน่อยทุกคน เห็นไหม มันจะเป็นลายปากที่ชัดขึ้นนะคะ เช่นเดียวกับข้างบนนะ เนี่ย ศูนย์หนึ่งเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นธรรมชาติแต่ก็ยังดูมีสีสัน Oh my god สวยมาก สวยมาก เพื่อนๆเห็นความเป็นน้ำปะข้างบนนะคะ คือแกมไม่ได้ทาลิปนะ ข้างล่างทาแล้ว ลุคแกมอะดูละลายแล้วก็ทำลายล้างมากๆ คือทำให้หน้าเราอะดูหวานดูสวยดู อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเนื้อของเขาที่มีความฉ่ำมีความวาวแบบนี้นะคะนะคะทำเทคนิคที่แกมบอกกับลิปเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เนื้อของเขาอะด้วยความที่ว่ามันฉ่ำมันวาวมัน glossy แต่ว่าก็ทำให้ ปากแกมอะดูเขาเรียกว่าอะไรอะดูน่ารัก ดูละมุน ดูหวาน ดูละลาย ดูเป็นนางฟ้า melting balm แบบที่เขาบอกมาแล้วลุคดูเป็นธรรมชาติมาก แกมชอบมาก แล้วแกมจะให้ทุกคนดูคือแกมไม่ชอบอะไรที่มันหนาๆ แล้วก็อืมเขาเรียกว่าอะไรอะเออเวลาเม้มปากแล้วเป็นเส้นๆนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแบบนี้ สบายมาก ใครที่ไม่ชอบลิปบาล์มหนาๆ แล้วก็ลิปบาล์มเหนอะๆ จับกันเป็นเส้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวเนี้ยเนื้อดีมาก แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอนะคะ คือเขาจะเป็นเนื้อลิปบาล์มที่มีความเกาะริมฝีปากเรา ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากของเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ glasting Melting Balm ตัวนี้นะคะ มีวางขายกันทั้งหมด เจ็ด เฉดสีนะคะ มีตั้งแต่สีโทนนูด โทนสว่างสดใส แล้วก็โทนตุ่นๆ ที่ไม่เคยเห็นจากลิปบาล์มมาก่อน ปกติลิปบาล์มที่แกมเคยใช้อะส่วนใหญ่จะเป็นสีสันที่แบบสดใสไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งแกมมีความรู้สึกว่าแกมทาแล้วไม่ค่อยคือ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ เจ็ดเฉดสีอะแกมว่าแกมทาสวยทั้ง เจ็ด เฉดสีเลยทุกคน มันจึ้งมากค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าทั้ง เจ็ด เฉดสีนะคะ ทาออกมาจะสวย จะปึ้ง จะหวานหยดย้อย จะละลายขนาดไหนว่าเราก็ไปชมกันเลยค่ะ ดูสวอชกันไปครบแล้วทั้ง เจ็ด เฉดสีนะคะ เพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลย มีความรู้สึกว่าลิปอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการออกเดทอะ ดูดูลุคหวานมากเลยอะมันต้องหวานขนาดนี้มันต้องละลายแล้วแหละ เออนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความติดทนนานนะทุกคนคือ melting balm ไม่ใช่ liquid lipstick ที่แบบว่า กินอะไรแล้วจะไม่หลุดเลยอะนะคะ จูบก็ลิปก็มีหลุดออกมาแหละนะคะสีหรือว่าตัว balm อาจจะมีหลุดๆไปบ้าง แต่ว่ายังรู้สึกได้เลยว่าเขามีความชุ่มชื้นนะเออถ้าพูดถึงเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยก็คือเลิศมาก เป็นลิปตัวหนึ่งที่คนที่มีริมฝีปากแห้งอะน่าจะชอบมาก ขนาดแกมที่เป็นคนที่ชอบอะไร matte matte นะ แต่แกมใช้ตัวนี้แกมยังชอบเลยทุกคน เออ แกมจะทิ้งพิกัดของทั้งสองอย่างนี้นะคะ ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลย หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ ก็ปกตินะคะ แกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะส่วนวันนี้แกมลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ